ามมาเนี่ยมันคือเหมือนแบบเราก็ชอบไปแล้วเพราะมันหอมมากอะ
ใช่โลชั่นหลายๆคนเลือกตามกลิ่นนะคะซึ่งกลิ่นตัวนี้รับรองว่าหอมมากจริงๆค่ะนี่
นี่คนซื้อแบบฝากซื้อเยอะมากนะยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่เพราะ
ใช่
packaging เขาก็น่ารักกุบกิ๊บ
ค่ะ
นะคะแล้วสามารถซื้อเป็นคู่ได้นะคะ
ขอบอกนิดนึงหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ทำเป็นแบบปั๊มเพราะว่าอันเนี้ยจะพอเนื้อโลชั่นเขามีความหนักอะค่ะหลายๆคนเวลาบีบอะจะบีบไม่ออกจะบีบหลายครั้งแล้ว
มันไม่ออก มันมี shea butter อยู่ด้วยเนาะนะคะ
ค่อยออก ใช่มี shea butter ตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
ค่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะบีบยาก
แนะนำว่าเขย่านิดนึงค่ะนะคะตัวนี้คุณสมบัติของเนื้อโลชั่นนะคะเขาพอเขย่าปุ๊บอะเขาจะเหลวลง แต่พอตั้งทิ้งไว้มันจะเซ็ตตัวนะคะพอเขย่าปุ๊บเขาก็จะเหลวลงแล้วเขาก็จะบีบได้ง่ายขึ้นนี่
แล้วก็ทาได้ นะคะ ตัวนี้นะคะไปซื้อพรุ่งนี้เช้ามาไปซื้อเลยมันหอมมากจริง
สีสวยมาก ใช่ค่ะ
นะคะสามารถซื้อ
แล้วก็ไฮโซมาก
คือมันซื้อแจกได้อะคุณผู้ชมซื้อแจกได้รับรองใครที่ได้รับไปก็ชอบ
ใช่
เนอะผู้หญิงชอบทุกคนแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะผู้หญิงชอบกลิ่นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ตัวที่เป้ชอบซื้อแจกนอกจากไฮยาเซตนี้นะคะที่เป็นโลชั่นกับบำรุงเป้ชอบซื้ออันนี้แจกค่ะ <laughs> เพราะว่างบไม่ถึงนะคะงบไม่ถึงที่จะซื้ออันนี้นะคะ
คุณผู้ชายที่จะจีบสาวนะคะซื้อตัวนี้ไปเชื่อเราจริงๆ
ค่ะ แต่ถ้าซื้อแจกเพื่อนๆยกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องซื้อของแจกใครยกรุ่นเลยเหรอ
อ้าวเวลาเราไปเจอเพื่อนเยอะ
รุ่นหนึ่งมีตั้ง 300-400 คนมันไม่ไหวปะ
แต่เราก็มีเพื่อนไม่เยอะขนาดนั้น <laughs> สักประมาณ15คนนี่ไปกินเลี้ยงคาราโอเกะก็ได้นะคะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ
เออ
Moisture Lock Lip Therapy นะคะเป็นลิปมันที่ช่วย ให้ริมฝีปากนุ่มนะคะแล้วก็ไม่แห้งแตกนะคะยิ่งหน้าหนาวยิ่งต้องพกไว้เลยค่ะนะคะผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
ตัวนี้ดีจริงๆมันล็อกอยู่เลย
ตัวนี้แบบเลิศมากนะคะสู้กับ counter brand ได้เลย
ค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ก่อนได้แล้วก็ลงลิปสีคุณผู้หญิงที่แต่งหน้านะคะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงลิปสีได้เลยผิวเขาเรียกว่าอะไรผิวปากก็ชุ่มชื่นแล้วสีมันก็อยู่กับเรา
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
นะคะเอาล่ะมีอีก2ตัว
อาจารย์เอ็กซ์บอกว่าหอมหอมละมุนผิวเนียนดุจเจ้าหญิง
เคยเป็นเหรอ
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะอีก2ตัวขออีก2ตัวจะไปแล้วนะคะตัวแรก
ค่ะ เป็น best seller ของเราเหมือนกันนี่ก็มีตัวแรกคือ
ค่ะ
Skin Softener ค่ะนะคะเป็น
คือเขาเปลี่ยนโฉมใช่ไหมสมัยก่อนเขาไม่ได้ใช่แบบนี้ใช่ป่ะ2ตัวนี้คือขายดิบขายด
ใช่แล้ว ใช่หลายคนบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มาอย่างยาวนาน
ี เอ้ยนี่คอมเมนต์บอกซื้อไปจีบสาวนี่เราพูดเรื่องจริงนะเราไม่ได้พูดเล่น
เอ๊ะ ตัวไหน
ไอไฮย่าหอมอ่ะ
อันนี้เหรอโอเค
ซื้อจีบสาวเชื่อเรา
มีบางคนบอกว่าซื้อให้ภรรยาใช้แต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีสาวมหาลัยมานอนอยู่ด้วย
ว้าว
<laughs> เพราะว่ามันหอมมากผิวจะนุ่มมาก
ไม่แล้วคุณผู้ชายใช้หรือเปล่า
<laughs> ฮะ
ฉันเป็นสาวมหาลัยแล้วอยู่ดีก็มีลุงมานอนอย่างเงี้ยเหรอคุณผู้ชายก็ต้องทาด้วย
ไม่ใช่
มันจะได้ไวไล่เลี่ยกัน
แบบว่าปิดไฟอยู่อยู่ดีลุกขึ้นมาเปิดไฟตกใจ
กลัว <laughs> อ้าวตัวไหนนะลืมไปเลยเนี่ย
อ่ะมีอะไรอ่ะ
เรื่องไร้สาระเนี่ยเก่งนัก
Skin Softener นะคะกับ Stretch Mark Cream นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะทำให้ผิวนุ่มมากๆนะคะทาข้อศอกทาตาตุ่มทาอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันด้านก็ได้
ค่ะ น่า
<laughs> ไม่ใช่
เปลี่ยนแพคเกจจิ้งแล้วดูดีมากนะเก๋ไก่สไลเดอร์
ใช่ค่ะไฮโซมากนะคะอีกตัวหนึ่งคือ Stretch Mark Cream ค่ะนี่สีฟ้า
มันเห็นไหมเนี่ย มันสีอ่อน
อืม ตัว
นี่ลงจะคว่ำไปมากกว่านี้ละ ได้ไหม คุณผู้ชมถ้าเห็นไม่ชัดไปซื้อเอานะคะ แล้วก็จะได้ดูที่บ้านมันจะชัดมาก คือหลอดเขาจะเป็นแบบเนื้อ
อ่า
matte matte นิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
สวยนะเราชอบไฮโซตั้งอยู่แล้ว
ไฮโซ
แค่ซื้อไปก็รู้สึกสวยแล้วอะคุณผู้ชมเหมือนเราเวลาเราซื้อชุดออกกำลังกายรู้สึกว่าผอมแล้ว
อืม
อันนี้เลย เนาะนะคะ
นะคะ ตัวนี้
ลดรอยแตกลายนะคะตัวนี้
ตัวลดรอยแตกลายสีฟ้า
แล้วตัวนี้
ลดรอยด้านแห้งกร้าน
แห้งกร้าน อันนั้นแตกลายนี้แห้งกร้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมที่ท้องใช่ไหม
ใช่
กำลังจะแบบเหมือนกับตั้งครรภ์กำลังจะแบบเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม หรือว่าหน้าหนาวรู้สึกว่าผิวมันแตกมากๆจริงๆอ่ะตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆอยู่เลยนะคะ
อยู่เลยใช่ สองตัวนี้ work มากนะ ขายดีขายดีนะคะ
คนที่เขาพัฒนาสูตรแอบบอกมาว่าแบบโหเขาใส่สารสำคัญไปเต็มที่แล้วก็มีสารสำคัญที่เหมือนกับระดับที่ยาของที่คุณหมอใช้เอามาใส่ไปด้วย
นี่แล้วเราเห็นราคาคือราคาแค่นี้เองอะ
ใช่จะถมไปทั้งตัวเลยก็ได้
ราคาแบบ
ทา ทาสามหลอดพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
เฮ้ยราคาแบบราคาน่ารักน่าลุ้น น่ารักน่ารักมากเลยอะนะคะคุณผู้ชมไปซื้อซาคุ้มมากหลอดก็สวยคุณภาพก็ดีนะคะ
นี่ ค่ะ
ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือในการดูแลผิวในหน้าหนาวได้เลย่
ใช ค่ะ
นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นนะคะนอกเหนือจากใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราว่ามาแล้วเนี่ยนอกนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองอย่างอื่นด้วยเนาะเช่นแบบว่าหลีกเลี่ยงการแบบอาบน้ำ
โอเค ค่ะ